นะคะ ก็จะใส่ผงทำแหนมลงไปหมดนะคะ ก็ผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแหนมกันนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆ ใช้เพียง 4 ส่วนผสมหลักนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีไก่นะคะ ซึ่ง ปกติแหนมเขาจะใช้ หมูสับใช่ไหมคะ แต่ว่าที่เนี่ยหาหมูค่อนข้างยากค่ะ แล้วเขาก็นิยม กินแบบไก่งวงอะค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไก่ turkey นะคะ แล้วก็ไปซื้อมา มันก็จะเป็นลักษณะที่มันบดอยู่แล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้อันนี้นะ เพราะว่าปกติเป้ก็ไม่ได้กินพวกหนังหมูแล้วก็มันอยู่แล้ว ก็เป็นไก่แทน ก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้ผงทำแหนม ผงทำแหนมก็คือเป็นของโลโบนะคะ ซื้อจากร้านเอเชีย นะ แล้วก็มีกระเทียมสับค่ะ แล้วก็มีพริกเนี่ยเป็นพริกขี้หนูนะคะ ซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่เดือนมีนาเมื่อต้นปีนี้ แล้วก็เก็บทั้งหมด ก็ใส่ ช่องฟรีซไว้นะคะ แล้วก็เก็บไว้กินตลอดทั้งปี ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพริกขี้หนูเนี่ยพันธุ์อะไรนะคะ ก็เผ็ดใช้ได้ค่ะ อ้อ ลืมบอกไปไก่เนี่ยนะคะ ต้องเป็นไก่แช่เย็นนะคะ เวลาเอามาทำอย่าเป็นไก่ที่แบบอยู่ในอุณหภูมิปกติ หรือว่าไก่ที่อยู่ในช่องฟรีซนะคะ ต้องเป็นไก่แช่เย็นจัดนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อได้ไก่แล้วนะคะ ก็จะใส่ผงทำแหนมลงไปหมดซองเลยนะคะ ไก่ turkey นี่ก็คือครึ่ง500 กรัมนะคะ หรือว่าครึ่งกิโลนะคะ เมื่อใส่ผงแล้วก็ขยำ นิดนึง แล้วก็ใส่กระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับก็คือ3 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไป ก็ใส่เป็นเม็ดเม็ดไปเลยนะคะ แล้วก็ขยำขยำขยำคลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ พยายามขยำไก่ให้เร็วที่สุดนะคะ อย่าให้ไก่ขาดความเย็น รีบเลยนะคะ รีบ คลุกรีบขยำให้มันเข้ากันโดยเร็วที่สุดนะ เมื่อคลุกเคล้า แล้วขยำเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเอาไปบรรจุใส่ซองพลาสติกนะคะ ซึ่งที่นี่ก็หาถุงแบบเมืองไทยยากนะ เราก็จะใช้เป็นแบบถุงซิปล็อกแบบนี้แทนนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางนะ ผูกนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยค่ะ สำหรับตอนนี้เราก็ได้แหนมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ก็ต่อจากนั้นเก็บไว้ที่อุณหภูมิปกตินะคะ 1 วัน ก็จะได้กินแหนมแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันว่าแหนมของเราที่ทำวันนี้จะเป็นยังไง